มาสี่สังเวชเราสิ สถานที่เราไปสู่สวนลุมพินีอีก 2-3 วันเราไป เราจะมีรอยเท้าพระองค์เป็นชาติสุดท้ายรอยเท้านี้ตอบโจทย์ทำให้สวนลุมพินีได้มรดกโลก เราต้องไปเห็นรอยเท้าคนเกิดชาติสุดท้าย คนมีแสนล้านก็ไม่เท่ากับเราที่เราได้เห็นรอยเท้าคนเกิดชาติสุดท้าย สองอานนท์ได้แก่สถานที่เราทำไม ตรัสรู้เราไปมาแล้วเดี๋ยววันสุดท้ายเราจะเข้าไปในการสวดมนต์ใต้ต้นโพทำวัดเช้าร่วมกันนะครับ สามอานนท์สถานที่เราประกาศศาสนา ก็คือป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน อานนท์สถานที่นี้ก็คือวันที่พระองค์อยู่กุศนาราเราทอดร่างวังขานทิ้งสรีระเป็นชาติสุดท้ายเราไม่เกิดอีกแล้ว อานนท์เมื่อเราไปนิพพานบุคคลที่ยังมาสี่สังเวชของเราได้ มาด้วยทัศนานุญะคือเห็นมาด้วยสวนานุญะคือได้ฟังธรรมพระองค์ยืนยันให้เลยพระองค์เป็นผู้ยืนยันพระองค์ตัดคำไหนคำนั้นนะคะว่ามาสองอย่างด้วยการเห็นการได้ยินบุคคลนั้นตายเพราะกายแตกดับละกายจากมนุษย์ทิ้งร่างกายมนุษย์แล้วย่อมอุบัติขึ้นที่สวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดเป็นของน่ากลัว พระองค์ตรัสว่าจิตที่น่ากลัวที่สุดนะคือจิตดวงสุดท้ายกับจิตที่เกิดใหม่ ก็คือจิตตายแล้วเกิด แต่ตายทุกคนเนี่ยแต่ไปเกิดที่ไหนไม่ทุกคน ส่วนใหญ่ที่จะพ้นอบายพระองค์สมัยหนึ่งอยู่แม่น้ำคงคาเต็มไปด้วยเม็ดทรายพระองค์ใช้อะไรครับแบบนี้นิ้วก้อยช้อนขึ้นมา ภิกษุทั้งหลายคนเหล่าใดที่เข้าถึงเราตถาคต ที่จะพ้นอบายก็เหมือนเม็ดทรายที่ติดปลายเล็บเท่านั้นนอกนั้นสู่อบายทั้งสิ้น ท่านพิจารณาเองว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอกุศลเกิดเยอะหรือกุศลเกิดเยอะ ทั้งวัน โดยเฉพาะถ้าเราไม่เคยเข้ามาสัมผัสและอกุศลตลอดทั้งปี ตลอด60ปีบางคนไม่เคยสัมผัสกุศลเลย80ปีก็ไม่เคยสัมผัส แต่บางคนก็เข้ามาศึกษามาเล่าเรียนนู่นนี่นี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญแม้เราถึงบอกว่าพระอานนท์เป็นผู้ถามพระเจ้าเป็นผู้เชิญชวนการที่พระเจ้าเชิญชวนไม่ได้เชิญชวนคนมีตังมานะ พระเจ้าบอกอานนท์คนมีตังก็มาที่เราไม่มีคำว่ามีตังมีแต่มาด้วยศรัทธาประสาทะเท่านั้น ต้องมาด้วยศรัทธาถ้ามาด้วยไม่มาด้วยศรัทธานะท่านจะเหนื่อยท่านจะเพลีย เดินทางก็เหนื่อยเนี่ยแต่ถ้าท่านมาด้วยศรัทธาเต็มเปี่ยมท่านจะไม่เหนื่อยเลยใน10 วัน นั้นเราพยายามรักษาศรัทธานี้ไว้นะ